同学们好สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนอ่าก็ก็มาอยู่กับอีอีเราซื้อนะคะ วันนี้เราซื้อก็จะมาสอนเรื่องต้งอู้ต้งอู้นะคะ ก็คือสัตว์นั่นเองอ่าเราซื้อเลี้ยงสัตว์ไว้ที่บ้านทั้งหมดสิบตัวด้วยนะ อยากรู้หรือเปล่าว่าสัตว์ที่บ้านเราซื้อมีตัวอะไรบ้างอ่าไปดูกันเลย ตัวแรกอ่าเราซื้อให้ฟังเสียงก่อน อ่ารู้ไหมเอ่ยมันคือตัวอะไร อ่ามันคือม้านั่นเอง อ่าแล้วม้าภาษาจีนเราจะพูดว่ายังไงเอ่ย อ่า ม้าในภาษาจีนเราจะพูดว่าหม่าหม่าหม่าแปลว่าม้า อ่าไหนๆเราเด็กๆลองพูดให้เราซื้อฟังสิคะเหินห่าวดีมากค่ะ อ่า ตัวต่อไปที่เราซื้อเลี้ยงก็คือ ตัวอะไรเอ่ย
Opposite fingers.
ก็คือวัวนั่นเองค่ะ วัวในภาษาจีนเราจะพูดว่าหนิวหนิวหนิวแปลว่าวัว อ่า เด็กๆลองออกเสียงสิคะ เก่งมากค่ะ ถูกต้อง อ่า ตัวต่อไปที่เราซื้อเลี้ยงก็คือ คืออะไรเอ่ย คือแกะนั่นเอง อ่า แล้วแกะภาษาจีนเราต้องพูดว่ายังไง ก็คือ หยาง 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 อ่า เด็กๆลองพูดตามสิคะ หยาง แปลว่าแกะ เก่งมากค่ะ อ่า ตัวต่อไปอยู่ในน้ำ ชอบกินผักบุ้งด้วย เด็กๆเดาได้ไหมเอ่ย ชอบกินผักบุ้งคืออะไร ก็คือเต่านั่นเองค่ะ เต่าในภาษาจีน เราจะพูดว่า กุย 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 แปลว่าเต่า อ่า เด็กๆลองพูดสิคะ อ่า เฟยฉางฮาว เก่งมากค่ะ ตัวต่อไปที่เราซื้อเลี้ยงก็คือ ตัวนี้ไม่มี เราซื้อไม่เคยได้ยินเสียงนะ แต่ว่าตัวเนี้ยชอบกินแครอท มันก็คือ กระต่ายนั่นเองค่ะ กระต่ายในภาษาจีนเราจะพูดว่า ทู่ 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 แปลว่ากระต่าย อ่า เด็กๆลองออกเสียงตามสิคะ ทู่ เก่งมากค่ะ ทู่ แปลว่ากระต่ายนั่นเอง อ่า ตัวต่อไปที่เราซื้อเลี้ยงก็คือ อ่า ลองฟังเสียงก่อน โอ้ เสียงอย่างนี้ก็คือ สุนัขนั่นเองค่ะ สุนัขในภาษาจีนเราจะออกเสียงว่า โก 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 แปลว่าสุนัข อ่า เด็กๆลองพูดตามสิคะ โก อ่า เยี่ยมมากเลย อ่า ตัวต่อไป อ่า โอ้ย ตอนเช้าๆเราจะได้ยินเสียงมันก็คือ ไก่นั่นเอง ไก่ในภาษาจีนเราจะพูดว่า จี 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 อ่า เด็กๆลองพูดค่ะ เก่งมาก เหินฮาว อ่า ตัวต่อไป ก็คือ เสียงดูดูดูแบบนี้ก็คืออะไรเอ่ย เสือนั่นเอง อ่า เสือในภาษาจีนเราก็จะพูดว่า หู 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 เสือ เด็กๆลองพูดสิคะ หู เสือ ไปฉางห่าว อ่า ตัวต่อไป อ่า ลองฟังเสียงดู โอ้ย เสียงแบบนี้คือ หมูนั่นเอง หมูในภาษาจีนเราจะพูดว่า จู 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 หมู อ่า เด็กๆลองพูดสิคะ อ่า ดีมากค่ะ อ่า ตัวต่อไปลองลองฟังเสียง โอ
Deposit photos.
้ เสียงดูน่ากลัวแบบนี้ก็คือ งู งูคืออะไรเอ่ย ภาษาจีนเราจะพูดว่า เสือ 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 งู เด็กๆลองพูดตามสิคะ เสือ อ่า เก่งมากเลยค่ะ อันนี้เราก็มาทบทวนกันนะคะ อ่า มาทบทวนกัน ต้งอู้แปลว่าอะไร ต้งอู้แปลว่าสัตว์ อ่า สัตว์ตัวแรกที่เราเรียนไปเมื่อกี้ ที่บ้านเราซื้อมีคืออะไร ตัวแรกก็คือ ม้า ม้าในภาษาจีนเราจะพูดว่า หม่า หม่า นะคะ อ่า ตัวที่สองคืออะไร วัว วัวออกเสียงภาษาพูดภาษาจีนว่าไง หนิว หนิว อ่า ตัวที่สาม แกะ แกะออกเสียงว่ายังไงเอ่ย หยาง หยาง ตัวที่สี่ อ่า เต่า เต่าคืออะไร กุย กุย อ่า ตัวที่ห้า ทู่ ทู่ กระต่าย ตัวที่หก คืออะไร สุนัข สุนัขก็คือ โก โก ตัวที่เจ็ดคือไก่ ไก่ออกเสียงภาษาจีนว่ายังไง จี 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 ไก่ ตัวที่แปด คือเสือ เสือออกว่ายังไง หู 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 ตัวที่เก้าที่เราซื้อเลี้ยงคือ หมู หมูภาษาจีนพูดว่า จู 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 อ่ะแล้วตัวสุดท้ายก็คือ งูนั่นเอง เฉอ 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 อ่า ใบงานที่เราซื้อให้ไปมีทั้งหมดสี่หน้านะคะ หน้าที่หนึ่งและหน้าที่สองคือใบความรู้ เราซื้อก็จะให้ หน้าแรกนะคะ ใบความรู้ของเราซื้อก็จะมี ตัวจีน คำอ่าน พินอิน คำแปล แล้วก็ลำดับขีดให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ อ่า ส่วนการบ้านหน้าสามและสี่เป็นการบ้านนะคะ เป็นแบบฝึกหัดคัดอักษรจีน จะมีคัดทั้งหมดสิบตัวเลยที่เราซื้อสอนไปวันนี้นะคะ ก็ให้เด็กๆอยู่บ้านเนาะ ให้เด็กๆได้คัดกัน สำหรับเด็กๆนะคะ ถ้าดูลำดับขีดในใบงานแล้วมันไม่ชัด เราซื้อก็ได้ทำวิดีโอเกี่ยวกับปีซุ่นมาให้ด้วยนะ ปีซุ่นลำดับขีดมาให้ดูกัน เราไปดูตัวแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวแรกนะคะ หมา หมา ม้า ตัวที่สอง หนิว หนิว วัว ตัวที่สาม หยาง หยาง แกะ ตัวที่สี่ กุย กุย เต่า ตัวที่ห้า ทู่ ทู่ กระต่าย ตัวที่หก โก โก สุนัข ตัวที่เจ็ด จี จี ไก่ ตัวที่แปด หู หู เสือ ตัวที่เก้า จู จู หมู ตัวที่สิบ เฉอ เฉอ งู สำหรับวันนี้เราซื้อก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เผ่าคีล่าสัตว์เผ่าคีล่าสัตว์